ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะฮะ เจอผึ้งอยู่รังหนึ่งฮะ พอดีมาต่อนกนะฮะ ไม่เห็นแม่มันตอมดอกทองอุไรครับ ก็เลยลองตามดู ฟลุกเจอฮะ ครบผมก็ทำเรียบร้อยละ ใหญ่หน่อย อุปกรณ์อะไรก็บ่ได้เอามานะครับนี่ ดู นี่เลยนี่ <laughs> หมวกกันพงกันผึ้งก็บ่ได้เอามานะครับ ก็เลยต้องทำครบใหญ่ๆไว้ก่อน ลักษณะรังแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับรังนี้ โอ้โห หนาม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกครับ นี่ลงมาแล้วครับ <laughs> รีบตัดรีบลงครับโอ้โหโดนเป็นตัวหนึ่งครับ ขนาดใส่ควันสักขนาดนี้ยังโดนเลยครับ โดนไปแม่หนึ่ง โดนตรงจมูกพร้อมนะครับ ทีนี้ก็ดั้งโด่งแน่นอนครับ อ้าว มีดหายหรือเปล่า อ้าว <laughs> เอามีดไปไว้ไหนโอ้ยมีดร่วงครับ เดี๋ยวขอกลับไปเอามีดสักครู่ครับ ไปเอามีดมา <laughs> ร่วงอยู่ใต้หลังผึ้ง โอ้ยหลังก็เกไปแล้วครับ แต่ก็พอกินได้อยู่ หัวน้ำนะครับนี่ตัวอ่อน ก็พอได้อยู่ครับนี่ น่าใส่รอบสองรอบสามมาเลย น้ำก็หยอดลังสักหน่อยได้น่าจะได้ประมาณครึ่งขวดนี่นะครับได้บ่เยอะน้ำ ได้ประมาณครึ่งขวด อุปกรณ์อะไรก็บ่มีนะครับวันนี้ คือกระทันหัน นะฮะพอดีมาหาต่อนกต่ออะไรก็ ครึ่งขวด รังตกก็ประมาณครึ่งกิโลได้ครับ เสียดายเก๋ครับทรงนี้โอ้โหทรงนี้เหมือนอ่อนแล้วผมก็ได้มีมาลังหนึ่ง สวยเลยปิดตาอย่างสวยเลย เอาแต่อันนี้มันมา หัวน้ำ มาได้เอา ลังมันมาครับลังมาเก๋ แต่นี่ผึ้งนี่ขอไปกินนะฮะ ไม่ได้กินผึ้งนานแล้วแหละ ขอไปสักรอบหนึ่ง ถุงนี่ก็ซื้อใหม่เลยนี่ ไม่รู้ไปเอาถุงไหนครับมันมีถุง ก็เลยซื้อใหม่เลย รอยเขาตีตรงนี้ครับนี่ เนี่ยรอยเขาตีตรง ต้นเนี่ย นี่เลยเนี่ยบนเนี่ย เขาตีบนนี่ รอยเก่าแล้วครับน่าจะ ไปมาพร้อมๆกับรังที่ผมตีนี่แหละ เขาตีต้นเนี่ย สูงๆเนาะ นะครับครบเก่าเขายังอยู่นี่เลยเนี่ย ครบเก่าอย่างนี้รังก็เกมกันครับนี่ รังเกครับเศษรังที่เขาทิ้งไว้กับเกมเหมือนกัน ไม่ได้อ่อนนะครับ นี่มันลอดตาเขาได้ยังไงก็ไม่รู้นี่ เขาน่าจะดูแต่ข้างบนนะแต่หลังนี้มันต่ำแล้วนี่ซุ่มอยู่ในป่าหนามต่ำๆเลย เลยพอได้กินบ้างครับ คลิปสั้นๆครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่อง คนมันหุมนะฮะ พอได้กินแล้วครับนี่ ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ย ตัวก็อ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปปาด หน้าออกแล้วก็ไปเคาะเคาะเคาะออกข้างในมัน หรือไม่ก็ไปต้ม เอาไข่มันทิ้งแล้วก็เอาตัวอ่อนมันมากินนะ วิธีกินก็มีหลายวิธีอยู่ แล้วแต่ถนัดครับ หลังนี้แดง แดงปึ้งลึ่งเลย ดีนะครับที่ทำครบใหญ่อ่ะโอ้โหถ้าทำครบน้อยนี่เรียบร้อยอ่ะเห็นตามทำครบเล็กๆนี่เรียบร้อยแน่นอนอ่ะ อุปกรณ์กันอะไรก็ไม่ได้มาสักอย่างอ่ะ ก็ยังดีนะครับ ที่มันโดนแค่แม่เดียว <laughs> ดูครบเนี่ยครับ ขึ้นต้นไม้สูงนะครับนี่ กันไว้ก่อนครับ กันไว้ดีกว่าแก้ไขทีหลังครับ <laughs> โอ้สุดๆ โอเคครับ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจะกลับบ้านพอดีเจอรังผึ้งก็เลยซัดรังผึ้งซะก่อน